สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ 17 เมษายน 2568 สมาชิกสภาผู้แทนของยูเครนนั้น ได้ลงมติเสียงข้างมากนะครับ ขยายระยะเวลาการบังคับใช้กฎอัยการศึกออกไปจนถึงเดือนสิงหาคม ก็เปิดทางให้รัฐบาลสามารถเรียกระดมกำลังพลทหาร และก็ระงับการเลือกตั้งออกไปได้ต่อไป แม้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐ และก็ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้น กำลังกดดันให้ยูเครน มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีใหม่ก็ตาม ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน ได้ดำรงตำแหน่งมาครบวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีไปตั้งแต่ปี 2567 นะครับ แต่ว่ายูเครน ได้ประกาศใช้กฎอัยการศึกนับตั้งแต่รัสเซีย เข้ามาเปิดปฏิบัติการทางทหาร ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 และกฎหมายของยูเครนระบุว่าการเลือกตั้งไม่สามารถจัดขึ้นได้ภายใต้กฎอัยการศึก อย่างไรก็ตามเซเลนสกี้นั้นยังถูกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ผู้นำของสหรัฐเรียกว่า เป็นเผด็จการ ส่วนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ก็ตั้งคำถามถึงความชอบธรรมในการดำรงตำแหน่งของเซเลนสกี้ แต่ว่าแรงกดดันของทั้งโดนัลด์ทรัมป์และปูตินกลับทำให้คะแนนนิยมของเซเลนสกี้นั้นเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้การเจรจาเพื่อสันติภาพในยูเครน ที่นำโดยรัฐบาลสหรัฐ ก็ได้สร้างความหวังว่าจะมีการหยุดยิงในสงครามยูเครนและอาจจะนำให้ยูเครนนั้นเนี่ยไปสู่การเลือกตั้งได้ ส่วนนักการเมืองฝ่ายค้านของยูเครนบางคนเริ่มออกมาวิจารณ์เซเลนสกี้อย่างเปิดเผยมากขึ้น ทางด้านเปโตรโปโรเชนโกอดีตประธานาธิบดียูเครนและหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านที่ใหญ่ที่สุดในสภา ก็บอกว่ากฎอัยการศึกควรได้รับการขยายเวลาออกไปโดยไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยโดยเฉพาะหลังจากที่รัสเซียนั้น ทำการโจมตีเมืองซูมีของยูเครน จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก แต่ถึงกระนั้นนะครับ เปโตรโปโรเชนโก ก็บอกว่าเซเลนสกี้พยายามที่จะกระชับอำนาจของตัวเองระหว่างที่มีการใช้กฎอัยการศึก โดยกล่าวในที่ประชุมสภาเมื่อวันที่ 15 เมษายนว่า ผมอยากเน้นย้ำว่าเราควรรับรู้สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนว่ารัฐบาลเริ่มใช้กฎอัยการศึกในทางที่ผิดไม่ใช่แค่เพื่อปกป้องประเทศแต่ยังกำลังสร้างระบอบเผด็จการ แต่ว่าพรรคของโปโรเชนโกได้ร่วมลงมติเห็นชอบการขยายเวลาการใช้กฎอัยการศึกออกไปเช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ก็มีความเคลื่อนไหวจากเซอร์เกย์ นาริกิน หัวหน้าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศหรือว่า SVR ของรัสเซีย ประกาศนะครับว่าสันติภาพระหว่างรัสเซีย กับยูเครนนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อยูเครน ยอมรับดินแดนใหม่ของรัสเซีย แล้วก็ล้มเลิกแผนการเข้าร่วมนาโต้ และยอมเป็นประเทศที่ปลอดอาวุธนิวเคลียร์ และมีความเป็นกลางทางทหารครับ ทางด้านเซอร์เกย์ นาริกินย้ำว่ารัสเซียไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในความขัดแย้งที่ยืดเยื้อกับยูเครน เงื่อนไขข้อตกลงสันติภาพประกอบไปด้วยสถานะความเป็นกลางและปลอดอาวุธนิวเคลียร์ของยูเครน การปลดอาวุธและการกำจัดลัทธินาซีในรัฐยูเครน รวมถึงการยกเลิกกฎหมายเลือกปฏิบัติทั้งหมดที่ได้ประกาศใช้หลังการรัฐประหาร ในปี 2014 ยูเครนได้พยายามผลักดันการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้มาเป็นเวลาหลายปี โดยได้ยื่นใบสมัครอย่างเป็นทางการเพื่อเข้าเป็นสมาชิกเนี่ยในเดือนกันยายนปี 2565 ทางฝ่ายรัสเซียก็มองว่าการขยายตัวของนาโต้เข้าใกล้พรมแดนเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของชาติ และก็ถือว่าการที่ยูเครน อาจเข้าเป็นสมาชิกนาโต้เป็นเส้นแดง ที่ไม่ควรละเมิด หลังจากที่การรัฐประหารได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตก เมื่อปี 2014 คาบสมุทรไครเมียก็ได้เข้าร่วมกับรัสเซียหลังการลงประชามติของประชาชน ตามมาด้วยภูมิภาคอดีตของยูเครนอีก 4 แห่งในปี 2565 อย่างไรก็ตามยูเครนก็ไม่ยอมรับผลการลงประชามติเหล่านี้ เซอร์เกย์ นาริกิน ก็กล่าวหาว่าผู้นำยูเครนนั้นจงใจยืดเยื้อ ความขัดแย้งเพื่อที่จะยืดอำนาจของตัวเองเอาไว้ ภายใต้เงื่อนไขเช่นนี้ ก็ทำให้ รัฐบาลยูเครนนั้นเนี่ยครับหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบต่อประชาชน นอกจากนี้เซอร์เกย์ นาริกินนั้นยังวิพากษ์วิจารณ์ ประเทศสมาชิกนาโต้ โดยเฉพาะฝรั่งเศส อังกฤษและก็เยอรมนีที่ให้การสนับสนุนยูเครน โดยบอกว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยกำลังเพิ่มระดับความตึงเครียดของความขัดแย้ง ในทางตรงกันข้าม หัวหน้าหน่วยข่าวกรองรัสเซียระบุว่าท่าทีของสหรัฐอเมริกา ต่อวิกฤตแห่งนี้เนี่ยแตกต่างอย่างชัดเจน จากประเทศอื่นๆในนาโต้ มีความปรารถนา จากฝั่งสหรัฐที่จะทำความเข้าใจศึกษาสาเหตุของวิกฤตในยูเครนอย่างลึกซึ้ง เซอร์เกย์ นาริกินนั้นกล่าวชื่นชม การเจรจาระหว่างรัสเซียกับสหรัฐว่าเป็นไปในทิศทางบวก ในขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ได้มีการเจรจาโดยตรงกับรัสเซียเพื่อหาทางยุติความขัดแย้ง ผู้นำสหรัฐนั้นก็บอกว่ายูเครนเนี่ยที่จะเข้าเป็นสมาชิกนาโต้เป็นเรื่องที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริง แล้วก็ยังระบุนะครับว่า ยูเครนไม่น่าจะได้รับดินแดนทั้งหมดที่เคยเป็นของตนเองกลับคืนมา ความเห็นของเซอร์เกย์ นาริกิน ก็สะท้อนถึงจุดยืนที่ชัดเจนของรัสเซีย ในการเจรจาสันติภาพที่เกิดขึ้นนะครับว่า มีความสอดคล้องกับข้อเรียกร้อง ที่รัสเซียนั้นเนี่ยได้แสดงไว้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการทางทหาร โดยเฉพาะเนี่ยครับในการที่จะ ต้องไม่ให้ยูเครนนั้นเป็นชาติสมาชิกนาโต้ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็ยังคงยืนยันชัดเจน ในขณะที่ทางด้านมาร์ค รูตเตอร์ เลขาธิการของนาโต้นะครับ เปิดเผยว่ายูเครน ก็ไม่เคยได้รับคำมั่นสัญญา ว่าจะได้เป็นสมาชิกนาโต้ ซึ่ง สิ่งนี้เนี่ยนะครับ มาร์ค รูเต้บอกว่าแม้ชาติพันธมิตรตะวันตกที่สนับสนุนยูเครน ได้ระบุว่ายูเครนจะเข้าเป็นสมาชิกนาโต้สักวัน แต่ไม่มีใครสัญญากับยูเครน ว่าการเป็นสมาชิกนาโต้จะเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงสันติภาพ คำกล่าวนี้ก็สวนทาง กับจุดยืนของวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ผู้นำยูเครนที่ยืนกรานว่าการเป็นสมาชิก คือการรับประกันความปลอดภัยในรูปแบบนาโต้จะถูกรวมเอาไว้ในข้อตกลง การหยุดยิง ความทะเยอทะยานของยูเครนที่จะเข้าร่วมเป็นนาโต้เป็นเหตุผลสำคัญที่รัสเซียนั้นเนี่ย ได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในครั้งนี้ เลขาธิการนาโต้ยังอ้างว่าเส้นทางสู่การเป็นสมาชิกนาโต้ของยูเครนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ แต่ไม่ได้ระบุกรอบเวลาที่ชัดเจน คำกล่าวของเขาขัดแย้งกับความเห็นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ที่บอกนะครับว่า เขาเซเลนสกี้นั้นเนี่ยพยายามผลักดันเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์ย้ำนะครับเขาไม่มีวันได้เป็นสมาชิกนาโต้ทรัมป์เคยแสดงความเห็นก่อนหน้านี้ว่า เขาเนี่ยเข้าใจความกังวลของรัสเซีย เกี่ยวกับการที่ยูเครนจะเข้าไปเป็นพันธมิตรของนาโต้ ซึ่ง เท่ากับว่าศัตรูนั้นอยู่ตรงหน้าประตูบ้าน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจทีเดียว เมื่อเลขาธิการนาโต้นั้นเนี่ยนะครับ ได้กล่าวย้ำ ว่า เงื่อนไขการเจรจาสันติภาพนั้น ไม่ได้เอาประเด็นของการที่จะให้ยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้อยู่ในเงื่อนไขนั้น แม้ว่า หลายฝ่ายจะเห็นด้วยในการที่จะให้ยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ชัด ว่าเมื่อไหร่อย่างไร ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยยืนยันชัดเจน ว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เช่นเดียวกับฝั่งรัสเซีย ก็บอกว่ายอมรับไม่ได้ ถ้า ยูเครนนั้นจะเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้ นี่คือสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นนะครับ และผมก็นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้น ชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตาม ช่องTHaUpdateด้วยครับ